ขังขังที่เป็นข้อข้อครหาข้อสงสัยของสังคมนะครับส่วนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะดูว่ามีความผิดหรือไปละเมิดใครทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยมันก็ควรจะไปตกอยู่ในส่วนของ เรื่องของการหมิ่นประมาท
ครับ
หรือเป็นเรื่องของความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มันไม่ควรจะไปเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกซึ่งเป็นเรื่องของยุยงปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองซึ่งมันมันมันไม่ใช่นะครับมันไม่ควรจะไปถึงขั้นนั้นนี่คือคือคือข้อในการตั้งข้อหาเนี่ยมันก็มันก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่า
อืม ครับ
มันผิดฝาผิดตัวไหมนะครับอันที่สองในเรื่องของความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับต้องดูที่เจตนาคือในส่วนของการไป โพสต์ความเห็นนะฮะเป็นทำคอมเมนต์ก็ดีหรือไปแชร์ก็ดีเนี่ยอันนั้นอาจจะพูดได้ว่ามีเจตนาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี้บอกแล้วว่าเราเราไม่มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งหกเรามองว่าเรื่องนี้อาจจะไปเต็มที่ก็คือเรื่องหมิ่นประมาทนะครับมันก็ไปดูที่เจตนาแค่นั้นแต่เรื่องไลค์เนี่ยในทางทั่วไปเนี่ยการไลค์มันไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วย มันมันอาจจะหมายความว่าอันนี้ความเห็นนี้น่าสนใจความเห็นนี้อะไรเนี่ยวิคือคนเราไปไลค์เนี่ยมันไลค์ด้วยเหตุผล
อืม ครับ
ต่างกันเพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเจตนาในการไลค์เนี่ยคือสิ่งที่เขาทำผิดเพราะฉะนั้นมันต้องแยกส่วนว่าคอมเมนต์แชร์ไลค์เนี่ย มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่า